สวัสดีค่ะ โทรศัพท์พัง ไปซ่อมหัวตะมา โทรศัพท์พังไปซ่อมหัวตะมา บ่ได้ถ่ายรูปหลายมื้อแล้ว หลานน้อยมาโยนโทรศัพท์ใส่เสาปูน มันก็เลยแตก เอาไปซ่อม เอาไปซ่อมอยู่ตั้งว่า 3 มื้อพู้นแหม ฝนก็ตก 2-3 มื้อตอนโทรศัพท์ฮ้าง ฝนก็ตก <laughs> บ่ได้ถ่ายรูป บ่ได้เล่นโทรศัพท์ 3-4 มื้อก็เหงาอยู่เด้จ้ะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เบิ่งหม่องนี้มันเป็นโตโม มันปวด เฮาย่างดูหลายหม่องนี้ มันก็กำลังเริ่มย่างได้ มันหั้นปวด เพิ่นออกพรรษาเขาเจ้าไปเบิ่งหมอลำกันแตกเวิ้มๆ เจ้าของอยู่แต่เฮือน เฝ้าแต่เฮือน เฝ้าเฮือน อันนี้นั่งอยู่เตียงเด้อจ้ะ อยู่เตียงนอน ยามกลางเว็นก็นอนเล่นอยู่นี่ ยามเว็นนอนนี่ ตอนกลางคืนก็ค่อยเข้าไปนอนในเฮือน ช่วงนี้พอย่างไปได้ก็ต้องย่างเข้าไป แต่ว่ายามกลางเว็น ยามเว็นนอนเล่นอยู่นี่กับแม่ แม่ไก่ ไก่โจรสองโตมันเข้ามาเฮือน ดึกตะไคร้ใส่มันแหน่แม่ มันสิเข้ามาขี้ใส่เฮือน
ฮะ
ไก่ก็หลายหลาย มีแต่ไก่ผู้อื่นเต็ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ต้องบำบัดตลอด มันถ้าบ่ซั้นมันจะตึงมาก มันจะตึงตรงนี้เดินไม่ได้ เราต้องทำเองทุกวัน ทางนั้นก็ป่ากล้วยเด้อจ้ะ ยามมันก็นอนเล่นอยู่นี่ ยุงก็บ่ค่อยหลายดอก มันบ่ค่อยมียุงปานใด เขาเจ้ามาพ่นยุงพ่นหยังดูอยู่ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดี